สวัสดีค่ะ สุนันทา Travel and Food นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำซุปหน่อไม้นะคะ แบบเมนูอีสานบ้านๆนะคะ เดี๋ยวมาทำซุปหน่อไม้ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูส่วนผสมนะคะว่าซุปหน่อไม้มีอะไรบ้างนะจ๊ะ เดี๋ยวดูเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีหน่อไม้ น้ำปลา ข้าวคั่วนะคะ พริก หอมแดงนะคะ ต้นหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผงชูรสนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาร้านะจ๊ะ โอเคจ้า เดี๋ยวมาทำด้วยกันเลยค่ะ โอเคจ้า เดี๋ยวมาทำด้วยกันเลยนะจ๊ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไปก่อนเนาะ พริกลงไปตำก่อนนะคะ ลงไปโขลกก่อนนะ ไปนะคะ ตำพริกให้ละเอียดเลยนะคะ ตอนนี้พริกของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่อันนี้เลย หน่อไม้เลยนะคะ นี่ ไปเราก็จะใส่ข้าวคั่วค่ะ น้ำปลาร้านะคะ นี่ใส่ลงไปก่อนนิดนึง ผงชูรสค่ะ ใส่ลงไปหมดเลย น้ำปลาค่ะ นิดนึงค่ะ อันนี้เป็นหอมแดงนะคะ ต้นหอมค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็โขลกทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ตำให้เข้ากันนะคะ หอมมากเลยจ้ะ กลิ่นหอมมาก น้ำลายไหลแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะจ๊ะ เอาออกนิดนึง อันนี้นะคะก็จะเป็นจานของเรา ก็จะมีผักนะคะ ผักก็เป็นผักตามฤดูกาลที่ Spain นะคะ นะจ๊ะ ซุปหน่อไม้ของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าว <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองทานกันดูนะคะว่าอร่อยไหม เดี๋ยว นี่ค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากๆค่ะ ผัก ทานคู่กับข้าวสวยนะคะ ไม่มีข้าวเหนียวเนาะ ไม่มีที่วางด้วย <laughs> ขอข้าวนิดนึง อร่อยมากเลย มาจ้ะ มากินซุปหน่อไม้ด้วยกันนะจ๊ะ ทุกคน อร่อยมากๆเลยค่ะ แซ่บหลายเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ เมนูอีสาน เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บๆเนาะ <laughs> แซ่บหลาย อร่อย มีผักนิดนึง น้ำแอปเปิลค่ะ สดชื่นมากๆ โอ้ แซ่บหลายจ้ะพี่น้องเลย แซ่บคักแซ่บเนี่ย นะจ๊ะ <laughs> อร่อย เมนูซุปหน่อไม้ บ่ได้กินมาประมาณ3 เดือนแล้วจ้ะ <laughs> แซ่บคัก พอหายคิดฮอดบ้านเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ถ้าได้กินกับข้าวเหนียวสิแซ่บกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ เนาะ แฮงสิแซ่บคักถ้ากินกับข้าวเหนียว มื้อนี้บ่ได้มาข้าวจ้ะ บ่คิดว่าสิได้กินเมนูนี้เนาะ <laughs> ก็เลยบ่ได้มาข้าว แซ่บจนหยุดบ่ได้หยุดกินบ่ได้โอ๊ย <laughs> โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด ใช้พริก5 เม็ดกับเผ็ดจ้ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็เป็นเมนูซุปหน่อไม้เนาะของภาคอีสานนะคะ เป็นเมนูแซ่บๆเลยนะจ๊ะ ลองทำทานกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย